โคดอันนี้เพคนแต่ว่าซาเด้อขอโดขอทรงเด้อดีๆนะฮะทำแนดูบราณซาถูขอโดขอทรงเด้อขน้อยบุมี่พายพน้อย บอได้ขอหดขอทรงเด้อขา้าน้อยเ่กีนมีแห้ได้เอาผ่านาขอัดขอทรงเด้อข้าน้อโคตรถือผนผ้าไจ่ใจมา Terima kasih telah menonton.